โซเชียลชื่นชมน้องกัณฑ์ เด็กยอดกตัญญูหาเงินช่วยงานศพพ่อ คุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้เห็นคลิปไวรัลกันแล้วนะครับสำหรับน้องคนหนึ่งนะครับชื่อน้องกัณฑ์ ดีดกีตาร์ร้องเพลงไลฟ์สดเพื่อหาเงินมาช่วยงานศพพ่อของตัวเองนะครับคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าน้องกัณฑ์เนี่ยเป็นเด็กยอดกตัญญูจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูไลฟ์สดเนี่ยจะเห็นเลยว่าน้องกัณฑ์เองเนี่ยพูดถึงพ่อเขาในมุมมองที่โอ้โหมันมันน่าซาบซึ้งจริงๆนะฮะคือเป็นใครก็หยุดที่จะหยิบยื่นน้ำใจให้น้องไปไม่ได้นะฮะแน่นอนครับว่าครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนต้องจากไป ความเสียใจเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วน้องกัณฑ์เองก็ตอนแรกเนี่ยคือเหมือนกับพูดว่าแบบเอออยากจะ แบบไปแทนพ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายวันนี้ในรายการโหนกระแสน้องกัณฑ์ก็ออกมาบอกว่า จริงๆแล้วที่น้องคิดแบบนั้นมันเป็นความคิดชั่ววูบนะฮะสุดท้ายสิ่งที่น้องกัณฑ์นึกได้คิดได้ก็คือพ่อเนี่ยรักน้องกัณฑ์มากการที่เรามีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อที่จะให้แบบพ่อตัวเองภูมิใจเนี่ยเชื่อว่าพ่อของน้องกัณฑ์ก็คงดูน้องกัณฑ์อยู่นะครับวันนี้ในรายการโหนกระแส น้องกัณฑ์ก็ไปออกแล้วก็ได้ บอกทุกคนนะครับแล้วรวมถึงพูดถึงความในใจเกี่ยวกับคุณพ่อเองโหซึ้งมากนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับรายการโหนกระแสคือวันนี้น้องกัณฑ์ออกมาพูดหมดเลยนะครับแต่มันก็จะมีเรื่องราวของพี่สาวของน้องกัณฑ์ด้วยนะครับที่คุณพ่อเองเนี่ยตอนที่เริ่มรู้นะครับว่าป่วยเป็นมะเร็งตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะฮะ คือน้องกัณฑ์กับพี่สาวก็พยายามจะหาเงินนะครับมาช่วยรักษาอาการคุณพ่อนะครับแต่สุดท้ายวันที่สี่กุมภาพันธ์คุณพ่อก็จากน้องกัณฑ์ไปนะครับ โดยพี่สาวเองนะฮะก็ใช้เงินเก็บทั้งหมดเนี่ยแหละก็พยายามเอามาจัดงานแล้วก็เคลียร์งานศพต่างๆนานานะครับโดยมันก็ยังไม่พอนะฮะโดยน้องกัณฑ์เองก็ มีการไลฟ์สดนะครับเล่นดนตรีแล้วก็พูดถึงพ่อไปด้วยนะครับพูดถึง คุณพ่อตัวเองนะครับใน ในแง่ของความดีที่คุณพ่อสอนไว้หรือคำสอนต่างๆนะครับให้ยึดหลักความเป็นจริงไม่ต้องยึดความฝันอะไรอย่างเงี้ยนะให้อยู่กับความเป็นจริงนะครับหลายๆอย่างนะที่เขาพูดออกมาคือแนวคิดของน้องโตมากนะฮะเหมือนไม่ใช่เด็กแล้วไม่ใช่เด็กอายุสิบสองแล้วนะครับนี่คือ เป็นเด็กยอดกตัญญูคนหนึ่งที่มีความคิดเกินเด็กไปแล้วนะครับโดย ความดีนี้เองนะครับเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของชาวโซเชียลรวมถึง หน่วยงานต่างๆนะครับจนได้ยกย่องเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่มีความกตัญญูนะครับจากองค์กรคุณธรรมต่างๆนะครับก็วันนี้ในรายการโหนกระแสก็พี่หนุ่มก็กอดให้กำลังใจน้องกัณฑ์ด้วยนะครับยังไงใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปหรือว่ายังไม่ได้เห็นน้องกัณฑ์นะครับสามารถเข้าไปได้เลยที่ Facebook น้องกัณฑ์ชนะเดชนะครับลองเข้าไปดูแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องกันนะครับ